สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่ารับชม สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขสูตรของเซียนประโคนชัย หวยรายวันเพิ่นจะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางรับชม เพิ่นจะคัดให้น้อยๆเน้นๆแบบนี้ทุกกรอบเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาผู้ใดได้โชคได้มานกับเซียนแน่เนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮา บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังคือเก่านะผู้ชม เลขตัวที่เซียนเน้นให้คัดให้นะคะ หกหนึ่งตัวนี้มาห้าน้อยปกติจังๆนะคะ เข้าตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคุณผู้ชม สำหรับเลขน้อยพิเศษนะคะเป็นที่น่าเสียดายคักนะคะคุณผู้ชม เลขออกเก้าห้าสามนะคะเซียนคัดให้เก้าห้าสองนะคะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะคุณผู้ชม สำหรับเลขเซียนประโคนชัยเพิ่นจะ บ่คัดให้หลายนะคะท่านผู้ชมเพิ่นจะจัดให้เน้นๆแบบนี้ทุกรอบนะคะ งวดนี้ จะมาลุ้นกันต่อนะคะว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮาจะแตกรั่วๆเขารั่วๆไปจนฮอดลาวพัฒนาบอนะคะสำหรับงวดวันศุกร์นี้นะคะจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด เอฟ ซี แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะมากกระจัดขัดก็ผ่านนะคะคุณผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้วนะคะอาจารย์ปล่อยสูตรหวยรายวันให้แฟนช่องได้พิจารณานะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขเซียนประโคนชัยเฮาบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังคือเก่านะคะ สมกับการรอคอยนะคะงวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮาจะไม่ให้เบิ่งก่อนนะคุณผู้ชม เข้าโตเน้นจังๆเลยนะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะ ว่าเลขเซียนประโคนชัยเฮา จะแตกรั่วไปจนฮอดลาวพัฒนาบอเนาะคะสำหรับคลิปนี้จะลงของงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหกนะคะอาจารย์ สำหรับมื้อนี้ก็มาเดึกเนี่ยจักหน่อยนะคะมื้อนี้วันพระวันเจ้านะคะกะเพิ่งไหว้พระเสร็จค่ะท่านผู้ชมอ้าว มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์กะขอให้ปังขอให้มาคือเก่าเนาะค่ะเซียนประโคนชัยเฮา มื้อนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะคะอาจารย์เนาะ
ครับเลขวิ่งก็มีหนึ่ง
ค่ะ วิ่งหนึ่งค่ะอาจารย์
มี หก
แล้วก็มีหกค่ะ
มีหก มีเก้า
แล้วก็มีเก้านะคะ สามตัวนะคะอาจารย์หนึ่งหกเก้านะคะ
ครับ
แล้วค่ะ แล้วก็จับคู่นะคะอาจารย์ที่นี่
จับคู่ก็มีหาหนึ่ง
จับคู่มีห้าหนึ่งค่ะ
หกสอง
แล้วก็มีหกสองค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
สามเก้า
สามเก้า
เก้าสามเก้าสาม
ฮะ แล้วก็มี เก้าสามนะคะอาจารย์
เก้าสี่
ค่ะ แล้วก็เก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
ครับหกชุดคือเก่าแล้ว
ค่ะ หกชุดหกหางมาตรฐานนะคะอาจารย์แล้วก็ เลขสามตัวเนาะค่ะ
ครับหกห้าหกสอง
สามตัวของเซียนประคนชัยจัดให้มีห้า หก สองค่ะ
ห้าหกสี่
แล้วก็มีห้า หก สี่ค่ะ โอเค
ครับ
สองจุดสองหางคือเก่านะคะอาจารย์ เดี๋ยวหนูขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อนเดี๋ยวค่อยเน้น ให้แฟนช่องคือเก่านะคะเดี๋ยวทวนไป พร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มีหนึ่งมีหกมีเก้าเนาะค่ะ จับคู่เซียนประโคนชัยขัดให้หกชุดหกหางคือเก่ารอบชมหน่อยๆเน้นๆเลยนะคะมีหาหนึ่ง หกสอง หกสี่ เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็เก้าห้าถูกต้องนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เลขสามตัวคัดให้แค่สองชุดสองหางคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมคือห้าหกสองกับห้าหกสี่นะคะ ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเรานะคะอาจารย์ เลขวิ่งเลขแล่นมีตัวฟันป่ะคะอาจารย์งวดนี้
เลขวิ่งเลขแล่นก็มีฟัน หกกับเก้า
ค่ะ เน้นไปที่หกกับเก้าเนาะค่ะ เลขวิ่งเลขแล่นเซียนเฮา อ่าที่นี่ก็เลขสามตัว
ครับผู้เน้นก็มีหาหนึ่ง
ค่ะ เน้นไปที่ห้าหนึ่งค่ะ
หกสอง
แล้วก็หกสองค่ะ
เก้าห้า
แล้วก็มีเก้าห้าค่ะอาจารย์ ค่ะ สามชุดสามหางแล้วค่ะอาจารย์เนาะ ที่นี่ก็เลขสามตัวเสมอภาคก็บ่
เอ อ อ่าอ่าสามชุดสามหาง
ค่ะ เน้นเพิ่มบ่ค่ะอาจารย์มักเพิ่มบ่
มันเน้นผิดคู่หนึ่งนี่แหละ
ตัว
ธรรมดาที่เน้นหกสี่แหละ
ค่ะ ก็เพิ่มไปอีกชุดหนึ่งเลยเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เพิ่มไปโหลดเน้นสี่ชุด
ค่ะ ค่ะ เพิ่มเป็นสี่ชุดเนาะค่ะ แสดงว่าปากผ้าไปแล้วค่ะอาจารย์ ในสี่ชุดนี้พิจารณาเอาแล้วค่ะ
จากค่าผิด
<laughs> อาจจะแมนอาจจะมากก็ได้นะคะ ตัวเน้นนะคะ ส่วนมาก เอฟ ซี เฮากะตัวเน้นเพิ่นกะบ่พลาดนะคะ มีหาหนึ่ง หกสอง หกสี่ แล้วก็เก้าหานะคะอาจารย์เนาะ มีตัวมัก
ครับมีงวดนี้มีงวดนี้ครับ
ค่ะ
เน้ <coughs> นหลาย
ค่ะ ปก
คู่โพด
ปกติเพิ่นจะเน้นแค่สามชุดนะคะ งวดนี้ปากผ้าไปกะจัดไปสี่ชุดโลดนะคะอาจารย์เนาะ มีชุดพิเศษบ่คะอาจารย์ มักหลายกว่าหมู่มีบ่ หรือซ้ำกัน
พิเศษ <coughs> ชุดพิเศษมันก็มีเก้าห้านี่แหละครับ
ค่ะ งั้นก็ดอกจันไปที่เก้าห้าเลยนะคะอาจารย์เนาะ พิเศษกว่าหมู่แล้วนะคะตัวนี้ พิจารณาเอาเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมักเลขเกษียณเฮากะกลับหัวไว้น้ำนะคะ เลขหกกับเลขเก้าก็เปลี่ยนไปได้นะคะ ตัวเลขก็ได้ อ้าว เลขสามตัวเสมอภาคคือเก่าบ่ค่ะอาจารย์
เสมอภาพครับเสมอภาพ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เลขเซียนประโคนชัยเฮานะคะ แต่ก็รั่วเขารั่วยกช่องตึงห้าน้อยตึงลาวพัฒนากันเลยนะคะอาจารย์ ท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ในวันนี้
ครับท้ายสุดสุดท้ายก็อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คนสำหรับหวยลาวและฮานอย
ค่ะ
เอ่อก็รวมตั้งแต่พารวยขอให้โชคๆมั่นๆเฮงๆปังๆนำกันเด้อสาธุสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุ สาธุค่ะอาจารย์ ขอให้คำอวยพรของอาจารย์เป็นจริงนะคะ ขอให้เลขแต่ก็รั่วๆเขารั่วๆยกช่องอีกคือเก่านะคะอาจารย์ ขอขอบคุณแนวทางดีๆค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยนะคะท่านผู้ชม ปกติแล้วเพิ่นจะคัดให้แค่สี่ สามชุดสามหางนะท่านผู้ชม มีงวดนี้นะคะ เพิ่นหลุดปากออกมาแล้วนะคะ ก็เลยฟันให้สี่ชุดสี่หางไปเลยนะคุณผู้ชม อาจจะแมนอาจจะมากก็ได้นะคะ สำหรับสูตรหวยรายวันในงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด นี้นะคะ งวดนี้เซียนประโคนชัยก็คัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่าท่านผู้ชมเลขวิ่งเลขแล่นสามตัว มีหนึ่งมีหกมีเก้านะคะ ฟันไปที่หกกับเก้าสองตัวนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคุณผู้ชม เลขจับคู่หกชุดหกหางมีหาหนึ่ง หกสอง หกสี่ เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าหานะคะ เสี้ยนเน้นให้นะคะ งวดนี้สี่ชุดสี่หางคือหาหนึ่ง หกสอง หกสี่ แล้วก็เก้าหาเราผู้ชม พิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อเลขสามตัวเสี้ยนคัดให้แค่สองชุดสองหางเน้นๆนะคะ คือหาหกสองกับหาหกสี่แล้วคุณผู้ชม ก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ ถ้าผู้ใดมักตัวเลขกับเซียนเฮากะกับหัวไว้น้ำแน่จักหน่อยนะคะ สำหรับเลข โตกันนะคุณผู้ชมงวดนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ